เอาละครับตอนนี้ก็จะมีการ โชว์ในเรื่องของทักษะฟุตบอลนะครับ
ค่ะลง
อันนี้คือเดี๋ยวเตรียมของอีกนิดนึงนะครับโอเคอ่ะ
สำหรับ การโชว์แรกนะคะ เป็นการโชว์เกี่ยวกับการยืดกล้ามเนื้อนะคะ สังเกตไหมคะว่านักฟุตบอลเนี่ยจะต้องทำการยืดกล้ามเนื้อ เนื่องจาก การวิ่งนะคะ จะเป็นการวิ่งแบบ speed สลับกับการวิ่งแบบช้าๆ เพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อจะถูกใช้งานอย่างหนัก ถ้าเกิดไม่ยืดกล้ามเนื้อนะคะ ก็อาจจะเกิดอาการตะคริว หรืออาการกล้ามเนื้อกระตุกนะคะ หรือว่ากล้ามเนื้อฉีก ถ้าเป็นหนักๆก็จะถึงขั้นว่าเอ็นฉีกนะคะ เพราะฉะนั้นการอบอุ่นร่างกายถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ มากๆเลยนะคะ ค่ะ การยืดเหยียดกล้ามเนื้อที่ดีนะคะ เราควรทำท่านั้นค้างไว้ 12-15 วินาทีนะคะ เพื่อให้กล้ามเนื้อได้รู้ตัว แล้วก็พร้อมที่จะใช้งานจริงๆนะคะสำหรับฟุตบอลเนี่ยเราจะใช้งานกล้ามเนื้อขาค่อนข้างเยอะนะคะ จะเป็นกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง ต้นขาด้านหน้านะคะ หัวไหล่ถามว่าใช้ไหมจริงๆเราใช้นะคะ เล่นฟุตบอลเราก็ใช้แขนในการวิ่ง เพราะว่าท่าทางการวิ่งเนี่ยต้องมีการขยับเขยื้อนเคลื่อนที่ของแขนด้วยนะคะ ตอนนี้ที่ทุกท่านเห็นก็เป็นการยืดกล้ามเนื้อนะคะ ก่อนที่เราจะมาโชว์เทคนิคฟุตบอลให้ทุกท่านได้ดูกันนะคะ บนเวทีนะคะ กางเกงมวยสีน้ำเงินนะคะ คุณครูทิ้งนะคะ ส่วนกางเกงมวยสีแดงคือคุณครูยักษ์ค่ะ น้องกางเกงมวยสีชมพูนะคะ คือน้องน้ำตาลค่ะ แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะคะเป็นคุณครูค่ะ ถึงจะเป็นฟุตบอลแต่ก็มีคุณครูผู้หญิงสอนนะคะ ชื่อว่าคุณครูแพมค่ะ ค่ะ น้องๆมาเรียนฟุตบอลน้องๆจะได้อะไรหนึ่งได้ในเรื่องของทักษะพื้นฐาน ในเรื่องของการเคลื่อนไหว ระบบหายใจที่ดีขึ้น การ เล่นนะคะ แล้วก็การสื่อสารกับคนอื่น เนื่องจากฟุตบอลเนี่ยเป็นกีฬาทีมนะคะ คนที่ เล่นเนี่ยจะต้องมีการพูดคุยสื่อสารกันนะคะ ไม่สามารถเล่นคนเดียวได้ เพราะก็จะในเรื่องของ ทักษะ สังคมให้กับน้องๆนะคะ ต่อไปนะคะเป็นการวิ่งบันไดลิงนะคะ เป็นการฝึกวิ่งยกเข่าสูงนะคะ แล้วก็ซิกแซกซิกแซกอันนี้เป็นการฝึกความคล่องแคล่วว่องไวนะคะ ก็คือความสามารถในการเคลื่อนที่เปลี่ยนทิศทางนะคะ เนื่องจากฟุตบอลเนี่ยเป็นกีฬาที่ไม่ได้มีทิศทางที่ตายตัวนะคะ จะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าข้างหลังซ้ายขวาหรือว่าด้านหน้าด้านหลังของสนามได้หมดเลย เพราะฉะนั้นนักกีฬานะคะจะต้องมีความสามารถในการเคลื่อนไหวในการเคลื่อนที่เปลี่ยนทิศทางได้อย่างถูกต้องแม่นยำนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะภาษาอังกฤษที่เราเรียกว่า agility นะคะ สำคัญยิ่งสำหรับกีฬาฟุตบอลนะคะ อันนี้เป็นการยกเข่าสูงด้านข้างนะคะ ถามว่าทำไมต้องยกเข่าสูง
เอาละครับ
เพื่อการเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้อย่างรวดเร็วนะคะ น้องเจ้าครับ
เอาละเสร็จแล้วครับ นี่นะครับเรื่องของการ warm up นะครับการก่อนที่จะเล่นออกกำลังกายนะครับ เรื่องของฟุตบอล เป็นฝึกอะไรครับคุณเวฝึกเรื่องของ ปลายเท้าได้กล้ามเนื้อด้านขานะครับ ก่อนนะครับเรื่องของทักษะในการซิกแซกก่อนที่จะเลี้ยงบอล นะครับ
สำหรับการวิ่งที่ถูกต้องนะคะควรวิ่งลงด้วยปลาย เท้า ทักษะต่อไปนะคะเป็นทักษะการ ส่งบอลนะคะการจับบอลด้วยฝ่าเท้านะคะแล้วก็การ แปรบอลหรือว่าการส่งบอลด้วยข้างเท้าด้านในนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นทักษะพื้นฐานนะคะของการเล่นฟุตบอลเลย นี่นะครับเราสังเกตว่าน้องๆจะใช้ฝ่าเท้านะครับในการจับบอลแล้วก็จะใช้ข้างเท้าด้านในในการส่งบอลนะคะซึ่งการส่งบอลแบบนี้เป็นการส่งบอลพื้นฐานนะคะเป็นการส่งบอลที่มีความแม่นยำมากที่สุดทำง่ายที่สุดแต่ว่าใช้งานได้มากที่สุดนะครับ ซอยเท้านะคะเป็นการ เตรียมความพร้อมให้กับร่างกายตัวเองไม่ให้ร่างกายเราหยุดอยู่กับที่นะคะพร้อมที่จะขยับเคลื่อนที่ตลอดเวลา นี่นะคะพี่โปรครับ เป็นนักมวยด้วยแล้วก็มาเป็นนักฟุตบอลด้วยนะครับ ผู้หญิงก็เล่นได้นะคะไม่ใช่ว่าฟุตบอลจะเป็นกีฬาสำหรับผู้ชายเท่านั้นนะคะทุกวันนี้ฟุตบอลเป็นกีฬายอดนิยมที่ทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะคะสามารถเล่นได้เป็นกีฬาที่สร้างสังคมนะคะให้กับน้องๆได้เป็นอย่างดีฝึกทั้งระบบหายใจการทำงานทุกอย่างของร่างกายนะคะ ครับจับบอลครับ ต่อไปเราจะเพิ่มขึ้นมานะคะ จับบอลแล้วเราก็ เมื่อสักครู่เราจะจับบอลด้วยฝ่าเท้านะคะสังเกตนะคะว่ารอบนี้น้องจะไม่จับบอลแล้วนะคะน้องจะ ส่งบอลกลับคืนคุณครูยักษ์เลยนะคะ เป็นการเพิ่มความยากมากขึ้นนะคะเนื่องด้วยจังหวะที่ช้าที่เร็วขึ้นของบอลนะคะน้องจะไม่จับบอลน้องจะส่งบอลไปให้คุณครูเลยนะคะ เมื่อทักษะมีความยากมากขึ้นนะคะน้องๆก็ต้องอาศัยการฝึกซ้อมมากขึ้นแล้วก็ สมองก็ต้องคิดมากขึ้นการทำงานร่วมกันของสมองซีกซ้ายซีกขวาแล้วก็การสั่งการของกล้ามเนื้อจะต้องดีนะคะ อันนี้น้องๆจะต้องได้ฝึกเรื่องของข้อเท้าที่แข็งแรงนะคะ ไปครับ เราจะเคาะบอลกันไปเรื่อยๆนะคะ การ เรียนที่ดีนะคะ ควรมีการฝึกซ้อมอย่างสม่ำเสมอนะคะ เพื่อให้เกิดทักษะที่ ถูกต้องแล้วก็มีความชำนาญ ต่อไปเป็นทักษะการยกบอลนะคะ ทักษะนี้จะใช้ก็ต่อเมื่อในสถานการณ์ที่เรามีคู่ต่อสู้อยู่ข้างหน้านะคะ หรือว่าฝ่ายตรงข้ามอยู่ข้างหน้า เราจะต้องยกบอลให้ข้ามศีรษะของคู่ต่อสู้ไปนะคะ โดยการที่ใช้ฝ่าเท้าหยุดบอลนะคะ ช้อนเท้าลงไปใต้บอลนะคะ ทิ่มลง 45 องศา จากนั้นเกร็งข้อเท้าแล้วก็ ยกขาขึ้นนะคะ เขาเรียกว่าการยกบอลนะใช้กรณีที่สะกิดบอลข้ามหัว หรือบางคนนะคะสำหรับฟุตบอลบางคนอาจจะใช้ทักษะนี้ในการยิงบอล นี่เป็นไงครับ น้องข้าวเจ้าครับ จับบอลครับ สอดเข้าไปใต้บอลและยกเท้าขึ้น ถูกต้องครับ นี่นะครับ สังเกตได้ว่าก็จะมีทักษะมากมายหลายอย่างเลยนะคะ ที่เราใส่เข้าไปให้กับน้องๆ น้องๆสามารถนำไปประยุกต์ใช้ สามารถนำไปใช้เล่นได้จริง กับเพื่อนๆที่โรงเรียนนะคะ ยกบอลครับพี่โปรครับ ค่ะและต่อไป เป็นทักษะการโหม่งนะคะ นี่ ทักษะนี้ไม่ง่ายเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ตรงช่วงหน้าผากนะคะ ในการโหม่งบอลโดยการเกร็งต้นคอนะคะ โน้มตัวไปด้านหลังแล้วก็เกร็งคอโขกบอลไปด้านหน้านะคะท่านี้ก็อาจจะเสียวๆนิดนึงนะครับ ดีมากครับข้าเจ้าครับ ใช้มือเล็งด้วยครับ เล็งด้วยครับ ไม่เป็นไร ค่ะ ค่ะ ทักษะนี้นะคะ เอาไว้ใช้ในเกมได้หลายสถานการณ์เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ ตัดบอลจากคู่ต่อสู้นะคะ การส่งบอลให้ฝ่ายตัวเอง หรือว่าการทำประตูนะคะ ไปครับเทคตัวขึ้นไปนะครับ ทักษะนี้น้องจะต้องเกร็งต้นคอนะคะ แล้วก็โขกบอลออกไปด้านหน้ารวมถึงต้องสปริงตัวขึ้นไปด้านบนนะคะ อันนี้เป็นการฝึกสายตาที่ดีเลยนะคะสำหรับทักษะนี้ เรียกได้ว่าถ้าน้องๆเข้ามาเรียนคลาสฟุตบอลกับเรานะคะ สามารถไปเล่นฟุตบอลกับเพื่อนๆหรือพี่ๆที่โรงเรียนได้อย่างสบายเลยค่ะ ดีมาก และที่สำคัญนะคะที่ขาดไม่ได้เลย มีฟุตบอลก็ต้องมีประตู มีประตูก็ต้องมียิงจุดโทษค่ะ ทักษะที่เราเห็นต่อไปนะคะ จะเป็นทักษะการยิงนะคะ จุดโทษ โดยจะมีโกนะคะ เรามีผู้รักษาประตูด้วยนะคะ เนี่ยครับโดยจะมีคุณครูยักษ์นะคะเป็นคนส่งบอลไปให้น้องๆนะครับ เราจะจำลองสถานการณ์เหมือนจริงนะครับจะมีการส่งบอล ชิ่งบอลไปชิ่งบอลมานะคะแล้วก็หาจังหวะเพื่อให้น้องๆเข้าทำประตูนะคะ เป็นการฝึกประสบการณ์ให้กับน้องๆนี่ยิงเข้าไปแล้วครับ ส่งบอลให้ครูยักษ์ครูยักษ์ส่งให้เขาเจ้าเขาเจ้ายิงโอ้ยยิงเลยครับยิง ยิงเข้าไปแล้วครับ เยี่ยมมากครับต่อไปพี่โปรครับ ไม่เป็นไร โปรปล่อยไปเลยครับเอาใหม่ครับจับบอลส่งบอลให้ครูยักษ์ครูยักษ์ชิงบอลให้แล้วพี่โปรยิงโอ้ยโกปัดได้ครับหลุดออกไปครับ บอลให้น้ำตาลน้ำตาลยิงหลุดออกหลังไปแล้วค่ะรบกวนครูช่วยเก็บหน่อยค่ะพระเจ้าเลี้ยงแล้วส่งให้ครูยักษ์ครูยักษ์ส่งไปครูเจ้าจับแล้วยิงเข้าไปแล้วครับส่วนด้านมุมขวาของประตูนะครับ ต่อไปพี่โปครับยิงไม่เข้าครับ น้ำตาลยิงค่ะติดขาค่ะติดขาโกค่ะ อ้อมหลังไปค่ะ เนี่ยนะคะเป็นทักษะในเรื่องของการจ่ายบอลนะคะก็ยิงประตูนะคะ สักครู่นี้ก็จะมีการจับบอลนะคะแต่ว่าต่อไปเนี่ยเป็นการ ที่น้องๆนะคะจะต้องหาจังหวะในการยิงประตูโดยที่ไม่ต้องสัมผัสบอลก่อนนะคะเรียกได้ว่าเป็นทักษะที่ยากขึ้นมานะคะแต่ว่าจะเพิ่มความรวดเร็วในการทำประตูมากยิ่งขึ้น ก็สำหรับการยิงจุดโทษนะคะน้องๆสามารถใช้ทักษะได้หลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นข้างเท้าด้านในหลังเท้าหรือว่าอะไรก็ตามนะคะ ไปครับผู้ตัดสินให้สัญญาณนกหวีดดังปิด พร้อมแล้วยิงยังไม่เข้าครับเอาลูกนี้ไหมคะไม่เด้ง คนต่อไปครับพี่โปรครับ ทางหน้าครับ นี่ครับต้องมีการไล่วนครับและยิงไม่เข้าครับพี่น้ำตาลค่ะ ถอยเท้าผู้ตัดสินให้สัญญาณปิดถอยหลัง3 9เร่งมองบอลมองประตูยิงยังครับเฉียดครับ เฉียดประตูไปครับ พระเจ้าครับมองบอลมองประตูผู้ตัดสินให้สัญญาณปิด เล็งแล้ว ยิงด้วยข้างเท้าด้านในเข้ามุมขวาของประตูไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่โปครับ นี่เล็งก่อนครับ ติดขาโกครับโกเซฟได้ครับพี่น้ำตาลค่ะ ปึ๊บเข้ามุมเดิมเลยค่ะน้ำตาลค่ะซ้ายอีกนิดค่ะข้าวเจ้าครับมุมเดิมหรือเปล่าเราเดี๋ยวกันครับ เรามาดูกันนะครับว่าข้าวเจ้าเขาจะยิงมุมขวาด้านล่างเหมือนเดิมหรือเปล่าปีด ดัง รูเดิมที่เดิมเยี่ยมมากครับพี่โปรครับ พี่โปก็มุมเดิมเหมือนกันครับติดเซฟประตู เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการโชว์ยิงจุดโทษนะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการโชว์เทคนิคฟุตบอลนะคะนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ
เล็กๆน้อยๆนะครับโอเคครับ ทั้งหมดแถวตรง แถวตรง ทำความเคารพ ตบมือให้กับน้องๆหน่อยครับ
ค่ะต่อไปนะคะเป็นการมอบเกียรติบัตรสำหรับน้องๆที่ทำการแสดงโชว์เทคนิคฟุตบอลนะคะ สำหรับคนแรกนะคะน้องน้ำตาลค่ะ ครูยักษ์มาตรงกลางหน่อยค่ะ ค่ะคนต่อไปน้องข้าวเจ้าครับ ปรบมือให้น้องข้าวเจ้าด้วยครับ และคนสุดท้ายน้องโปรครับ มองกล้องนะครับมองกล้องนะครับ